อันนี้คุณแม่ก็จะมาเตรียม กระทงครับสำหรับทำห่อหมกครับ เป็นห่อหมกหมูสับกุ้งสดนะครับ อันนี้มา ถ่ายทำดูวิธีการทำกระทง ด้วยสูตรบ้านๆนะครับ ใช้กระทงไซส์นี้ฮะ ไซส์เท่ากับชามน้อยนี่นะครับ เอามา วาดให้เป็นวงกลมแล้วก็ใช้กรรไกรตัดแบบนี้ครับ นี่ครับตัดตามรูปที่เราต้องการนะครับไซส์ที่เราต้องการนะครับ เราใช้ไซส์เท่ากับจานน้อยอันนี้นะครับ แล้วก็ กรีดออกมาครับเป็นวงกลม2วงประกบกันจะได้หนาๆนะครับ แล้วก็ใช้เข็มกลัดนี่ฮะอันนี้เราประยุกต์โดยใช้ไม้จิ้มฟันเอาแทน นะครับ ใบตองนี่จริงๆควรจะตัดออกมาแล้วก็ ผึ่งแดดจัดไว้นะครับจะได้ไม่แตกง่ายนะครับผม แต่ถ้าบางที่นี่เขาใช้เอาไปนึ่งนะครับ นี่ครับแล้วก็ พับลักษณะนี้ครับ ทำ4มุมนะครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเป็นกระทงน้อยๆแบบนี้นะครับ นี่ครับได้กระทงมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมเครื่องปรุงอื่นๆนะครับ มีกุ้ง แล้วก็หมูสับนะครับมีใบโหระพานะครับมีกะทิ นะครับแล้วก็มีเครื่องพริกแกงนะครับ มีไข่ ไก่1ฟองน้ำปลา ส่วนกะทินี้เดี๋ยวแบ่งมา กะทินี้ใช้ประมาณเท่าไหร่แม่
2ถ้วย
ประมาณ2 ถ้วยนะครับแล้วก็แบ่ง
แบ่งมาครึ่งหนึ่งแบ่งมาครึ่งถ้วย
มาประมาณครึ่งถ้วยเพื่อผสมกับนี่ครับ แป้งข้าวเจ้านะครับ2ช้อนชา ไว้สำหรับ โรยโปะหน้าตัวห่อหมกนะครับ
แบบนั้น
ตอนนี้ใช้2ช้อนชานะครับ นะครับ อันนี้เป็นใบโหระพาที่ไว้เตรียมรอง ก้นตัวกระทงที่เราไป ประดิษฐ์ประดอยทำกันมานะครับ จริงๆตัวรองก้นนี่ก็จะใช้เป็นใบยอก็ได้นะครับ เริ่มแล้วครับ ก็เอาน้ำกะทิ มาใส่ก่อนประมาณถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเครื่องแกง ใส่ลงไปผสมนะครับ
มันจะเยอะไป
นี่ครับ เอา พริก แกงนะครับ คลุกกับตัวกะทินะครับให้เข้ากัน
เรียบร้อย
คนให้เข้ากันจนละลายทั้งหมดแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์ครับ เราจะมี เนี่ยฮะกุ้งกับหมูสับนะครับ ใครมีปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ จะทำเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่นะครับ 1 ฟองไป พอไข่เข้ากันกับ ส่วนผสมอื่นๆแล้วก็เดี๋ยวเติมน้ำปลานะครับ นี่ครับ ใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็เติมกะทิที่เหลือนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอามาหยอดใส่กระทงได้เลยนะครับ ตอนถัดมาครับ เราเตรียมต้มน้ำใส่หม้อซึ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดเดือดพล่านเลยนะครับ หยอดลงกระทงแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมวางเรียงใส่ไว้ในซึ้งนะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเอา กะทิที่เตรียมไว้นะครับ ที่ผสมแป้งไว้นะครับ เดี๋ยวโรยหน้าเนี่ยนะครับ ราดหน้าลงไปอย่างนี้นะครับ จะได้ดูน่าทานนะครับ เสร็จแล้วก็นี่ครับ พริก เป็นพริกชี้ฟ้าครับ ที่เราหั่นเป็นเส้นๆบางๆไว้นะครับ ก็เอามาวางไว้ด้านหน้าเนี่ยนะครับ รวมถึงตัวผักชีด้วยครับ ตกแต่งให้สวยงามครับ โรยหน้าผักชีแล้วพริกชี้ฟ้า เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเอาใส่ เตานึ่งได้เลยนะครับ นึ่งประมาณ 15 นาที นี่ครับ น้ำเดือดพล่านๆนี้ครับ เอาเข้าเตานึ่งได้เลยครับ ประมาณ 15 นาทีก็เสร็จครับ ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ฮะ น่าทานครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ